แบบนี้นะครับ โป๊ะแตกก็คือต้มยำทะเลน้ำใสใส่ใบกระเพรานะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ทำโป๊ะแตกจะทำ เตี๋ยวผัดโป๊ะแตก เตี๋ยวผัดก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่ นี่นะครับ แล้วก็จะมีนี่อาหารทะเล มีหมึกมีกุ้ง ปลากระพง และนี่ก็จะเป็นใบกระเพรา มีผักก็จะเป็นเห็ดหอมนะครับ ปลากระพงเนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ ชิ้นต้องใหญ่ๆหน่อย จะใส่แป้งทอดกรอบ คลุกเคล้า บางๆ เบาๆ ปลากระพงเนี่ยเดี๋ยวถ้าเอาไปลวกเนี่ยเอาไปผัดเนี่ยก็เละแน่นอนนะครับว่าเราจะใช้วิธีการทอดนะครับ แล้วไปผัดเนี่ยทำให้เนื้อปลาเขาไม่เละนะครับ เสร็จแล้วก็ทอดเลย ปลาเนี่ยทอดพอสุกนะครับ ไม่ต้องเหลืองอะไรมากมายอะพอแล้ว หมึกกับกุ้งเนี่ยก็จะลวกไฟแรงเลยนะครับ ลวกพอตึงๆ ลวกเนี่ยพอตึงๆไม่ต้องสุกมากเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวจะไปผัดต่อแค่นี้แหละพอแล้ว ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ผัดเครื่องต้มยำให้หอมกันเลย เห็ดหอม ใส่หมดเลยหอมดิ เส้นใหญ่ เส้นใหญ่เนี่ยเราคลี่กระจายออกจากกันแล้วนะครับ การปรุงรสได้ง่ายๆเลยนะครับ น้ำจิ้มสุกี้ แบบนี้นะครับน้ำจิ้มสุกี้ก็จะมีความ เผ็ดเปรี้ยว หวานเค็ม มีครบอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เขี่ยไว้ ใส่ไข่ อาหารทะเลนะครับใส่ลงไปเลย ลงไป ใบกระเพรา เสร็จแล้วก็ เราทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับพอเลย เตี๋ยวผัดโป๊ะแตกพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้ว พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับนะจะไปแทะกันแล้วทอ แต่เตี๋ยวก็เต้นอะไรก็ตามชอบเลยนะครับ ใส่เครื่องต้มยำใบกะเพราเป็นหอมเลยนะครับปรุงรสนี่ก็ ใส่ไปนิดเดียวพอนะครับเดี๋ยวจะแฉะนะครับก็เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มเนี่ยมาราดต่อข้างบนแบบนี้นะครับ เตี๋ยวผัดโป๊ะแตกขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ใส่เส้นอะไรก็ตามชอบเลยนะครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่ ก๋วยจั๊บบะหมี่ วุ้นเส้น อือหือมีกระชวบเสียงดังเลยนะครับอืม ออกกุ้งกุ้งกุ้ง อืม ถ้าเพิ่มความเผ็ดเร้าใจก็จะใส่พริกตบลงไปได้นะครับ จะเพิ่มความเปรี้ยวกับมะนาวแต่ว่าน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยทำเอง เผ็ดหวานเค็ม หอมอร่อยกลมกล่อมอยู่แล้วอืม นี่ปามี่ก็ปลุกมากินโดยเฉพาะเลยนะครับเมื่อกี้นอนอยู่ ยังไม่ตื่น จบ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 อยู่อืม ไปครับไปครับไปครับครับ โอ้